อร์โมนไข่นมสดในขวดเดียว มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันก่อนค่ะ สุดท้ายคือขวดขอให้เป็นขวดน้ำอัดลมนะ เพราะขวดที่เขาทำมาเพื่อรองรับแก๊สอยู่แล้ว มาเรามาเริ่มทำกันเลย เมื่อเตรียมนมเสร็จแล้วก็มาตอกไข่2ฟองเลยจ้า ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทไข่ลงไปในนมได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยโยเกิร์ต1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ ใส่ทั้ง2อย่างลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะหลังจากนั้นก็ให้เราเทฮอร์โมนลงไปในขวดได้เลยค่ะ
หลัง
เราก็จะได้ฮอร์โมนไข่และนมสด อย่าลืมคลายฝานะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม และนี่ก็จะเป็นลักษณะฮอร์โมนที่ผ่านไป1วัน มาดูวันที่2จะมีการแยกชั้นค่ะ วันที่3ดูเป็นเนื้อเดียวกันเลย ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้เลยนะ และฮอร์โมนที่เป็นแล้วจะลักษณะคล้ายๆสลัดครีมนะ ส่วนกลิ่นของน้องจะหอมนะ หอมคล้ายๆโยเกิร์ตช่วงอาทิตย์แรกถ้ามีเวลาให้เปิดฝาเอาแก๊สออกแล้วก็ปิดฝาให้แน่น
ช่วงเลย
และให้กลับขวดไปมาแบบนี้นะ
และ
วิธีเก็บไว้ในที่ร่มไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะวิธีการใช้ฮอร์โมน
ส่วน